Crypto Top Trend สิครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับ ตลาดโดยภาพรวมวันนี้ก็แดงขึ้นมาทุกตัวเลยนะครับ แต่ก็จะมีในส่วนของเหรียญมีมนะครับที่บวกขึ้นมาเจ้าบุ๊ฟเจ้ามองอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนนอกนั้นก็จะค่อนข้างที่จะแดงนะ และเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมีในส่วนของข่าวรอบโลกของคริปโต แล้วก็ข่าวของตัว Luna นะครับ แล้วก็ เรียกว่าเป็นแผนการของ ซี ซี ที่เกี่ยวกับตัวเทอร่าได้หรือเปล่าอันนี้ก็เคยพูดไปแล้วครับ แต่วันนี้จะรวมในส่วนของสองอย่างนั้นเอามาไว้ด้วยกันนะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอพาไปอัปเดตส่วนของ Bitcoin กันก่อนนะ โดย Bitcoin Ethereum ตอนนี้ก็ถือว่ายังสามารถที่จะรักษาระดับในส่วนของตัว หกหมื่น ได้เนาะ ก็ก่อนที่เขาขึ้นไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับที่ เจ็ดหมื่น แล้วก็ถูกตบลงลงมานะครับ อยู่ที่ประมาณสัก หกหมื่นหกพัน เนาะ ซึ่งการที่ราคา Bitcoin พุ่งขึ้นไปแล้วกลับลงมาเนี่ยอาจจะมาจากสาเหตุที่โดนัลด์ทรัมป์ขึ้นไปพูดเนาะว่าจะให้ตัว Bitcoin เนี่ยเป็นทุนสำรองของอเมริกานะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ รัฐบาลสหรัฐก็ได้ย้ายมูลค่ากว่าประมาณสัก สองพัน ล้านดอลลาร์ Bitcoin เนี่ยไปยังที่ยูใหม่ก็เลยเกิดการที่ Bitcoin ขึ้นไปประมาณสัก เจ็ดหมื่น ได้ แล้วก็ถูกตบร่วงลงมาครับ โดยที่มันมีการย้ายเม็ดเงินแบบนี้ ซึ่งคนการจะคิดว่าเอ้ยจะเทหรือเปล่าหรือจะอะไรหรือเปล่านะ ก็เลยทำให้ราคามันลดลงมาอยู่ที่ หกหมื่นหกพัน เนาะ ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นข้อมูลหรือว่าเป็นเหตุผลส่วนหนึ่งนะ แต่อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ ซึ่งนี่นะครับก็เป็นซองที่อยู่กระเป๋านะครับที่เขาได้โอนไปเนาะ ก็แยกกันไว้ประมาณสัก หนึ่งหมื่น บี ที ซี หกร้อยหกสิบเก้า ล้านนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวอีกอันนึงนะที่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บี ที ซี นะ อันนี้ก็ราวๆสัก หนึ่งจุดสามสาม billion นะครับอันนี้ก็เกิดความกังวลเนาะว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเขากำลังจะเทขายอะไรหรือเปล่าเนาะสำหรับในส่วนของรัฐบาลชุดนี้เนาะเพราะว่าต่อให้โดนัลด์ทรัมป์บอกว่าจะใช้ในส่วนของ Bitcoin เป็นทุนสำรองเนาะแต่ก็ยังไม่ถึงยุคของโดนัลด์ทรัมป์นะครับอันนี้เป็นยุคของไบเดนอยู่นะซึ่งการที่เขาโอนย้ายมาแบบนี้อาจจะเป็นว่าเขาเตรียมจะเทขายหรืออะไรหรือเปล่าก็เลยทำให้คนเนี่ยรู้สึกกังวลแล้วก็มูลค่าของ Bitcoin ก็ลดลงมาจาก เจ็ดหมื่น เหลือประมาณ หกหมื่นหกพัน อะไรแบบนั้นนะนะและนี่ก็อาจเป็นหนึ่งสาเหตุหรือเปล่านะครับที่ทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องหันมาใช้ในส่วนของตัว Bitcoin เป็นทุนสำรองแล้วก็โดนัลด์ทรัมป์จะทำการเก็บ Bitcoin แล้วก็ปั๊มราคาขึ้นเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเราสังเกตเห็นตั้งแต่เดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ เนาะหนี้เพิ่มขึ้นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก ยี่สิบสาม ล้านล้านดอลลาร์เป็น สามสิบห้า ล้านล้านดอลลาร์นะครับแล้วก็ดอกเบี้ยหนี้ก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วซึ่งด้วยอัตราดอกเบี้ยที่มันสูงขึ้นโดยเฉลี่ยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงนี้นะครับดอกเบี้ยพุ่งสูงถึงประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์ภายในปีหน้าหรือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมของรัฐบาลสหรัฐทั้งหมดนะครับเออเพราะฉะนั้นครับภายหรือว่าในส่วนของกลางปีจนถึงปลายปี สองพันยี่สิบหก เนาะ เราก็จะได้เห็นในส่วนของหนี้ระดับชาติจำนวนสักประมาณ สี่สิบ ล้านล้านดอลลาร์สำหรับของรัฐบาลสหรัฐนะครับ ในอัตราที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ รวมถึงการจ่ายดอกเบี้ยประมาณสัก สอง ล้านล้านดอลลาร์ต่อปี นั่นหมายความว่ารายรับของตัวรัฐบาลสหรัฐเนี่ยประมาณสัก ห้า ล้านล้านดอลลาร์ต่อปีจากทุกๆแหล่งนะ ดังนั้นครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของรัฐบาลจะถูกหันไปสนใจในส่วนของหนี้ตรงนี้นะครับ นั่นหมายความว่าคือหาเงินมานะครับก็ยังพอมีเงินเหลืออยู่นะ แต่ก็จะต้องจ่ายออกไปถึงประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ก็เลยทำให้ Bitcoin อาจจะเป็นหนทางหรือเปล่านะที่จะมาช่วยในส่วนของตรงนี้ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นนะครับหนี้เนี่ยจะเป็นหนี้ที่ก้อนโตที่สุดในประวัติศาสตร์ที่โลกมนุษย์เคยเจอมาเลยนะครับ แล้วก็จะทำให้สหรัฐเนี่ยอาจจะต้องออกมาตรการอะไรบางอย่างครับ เพื่อที่จะเอาตัวรอดในจากเรื่องนี้ไปเนาะ แต่ถ้าเกิดว่า Bitcoin สามารถที่จะมาช่วยตรงนี้ได้นะครับ มันก็จะสามารถทำให้ เราก็สังเกตเห็นเยอะใช่ไหมครับว่า Bitcoin มีการเติบโตทุกปีทุกปี ถ้าเกิดว่า Bitcoin เข้ามาปุ๊บเหมือนทองคำเงี้ยแล้วมันมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น หลังจากนั้นพออเมริกามี Bitcoin ที่แบบว่าโอ้โห พอใช้พอกินพออยู่แล้วอาจที่จะดั้มราคาลงมาใส่ในส่วนของประเทศเล็กๆก็ได้ในอนาคตเนาะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตแบบนั้นมันจะเกิดขึ้นหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดขึ้นมาจริงนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าอันตรายเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าห่างออกไปอีกสักนู่นนะครับ ประมาณสัก สามสิบ ปี ห้าสิบ ปี เราก็ไม่รู้นะว่ามันจะนานแค่ไหนนะ หรือว่าอาจจะไม่มีเหตุการณ์นั้นแบบนั้นก็ได้ อ่ะ เราก็ต้องมาเราดูกันต่อไปนะ เพราะฉะนั้นครับ เราต้องอยู่ใน cycle ที่มันถูกต้องเนาะ ตอนนี้ cycle นี้รอบกระทิงนี้เราทำกำไรได้ เราก็อาจที่จะ ลงทุนในคริปโตบางส่วน ในหุ้นบางส่วน ในอสังหาบางส่วน ในหลายๆอย่างนะครับ ที่เขาเรียกว่า leverage เนาะ หรือ ไม่ใส่ไข่เอาไว้ในตะกร้าใบเดียวอะไรแบบนั้นนะครับ อาจจะไปสู่อสังหาบ้าง คริปโตบ้าง หุ้นบ้าง เอส แอนด์ พี อี ที เอฟ หรืออะไรพวกนี้บ้างนะ และพอเรามาดูในส่วนของตัว Flow Spot Bitcoin ETF นะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า ก็มีเม็ดเงินไหลเข้ามาจาก BlackRock นะครับ สองร้อยห้าจุดหก ล้านดอลลาร์ แต่ก็มีเจ้าอื่นขายออกไปเนาะ อย่างเช่น เอฟ บี ที บี บี ไอ ที บี แล้วก็ J-Scale เนาะ ที่ขายออกไปประมาณ ห้าจุดเก้า ล้าน ยี่สิบเอ็ดจุดสาม ล้าน แล้วก็ สี่จุดสาม ล้าน ตามลำดับนะครับ ก็โดยรวมแล้วนะมีบวกขึ้นมาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์เนาะ แต่ก็เป็นแดงนะครับ ห้า วันติดต่อกันแล้วนะสำหรับในส่วนของ G-Scale นะครับที่ขายออกไปนะ แต่แต่ก็มีบวกขึ้นมาบ้างนะ หลัก สิบ ล้านดอลลาร์นะครับ แต่ก็มาหลักร้อยล้านดอลลาร์เนี่ยวันที่ ยี่สิบเก้า นั่นเองครับและก็มาดูในส่วนของตัว Flow Spot Ethereum ETF นะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า ก็มีเม็ดเงินไหลเข้ามาจาก BlackRock นะครับ ห้าสิบแปด ล้านเนาะ แต่ G-Scale ก็ยังขายออกไปเช่นเคยที่ สองร้อยสิบ ล้านดอลลาร์นะครับ โดยรวมแล้วนะ มีเงินไหลออกไปที่ เก้าสิบแปดจุดสาม ล้าน ก็ถือว่าเริ่มลดลงมาแล้วเนาะ จากแรกนะครับที่ติดลบ ร้อย ล้าน หนึ่งร้อยสามสิบสาม ล้าน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล้าน หนึ่งร้อยหกสิบสอง ล้าน ตอนนี้เหลือหลัก สิบ ล้านแล้วนะ อ่า มันจะลดลงไปแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆหรือเปล่าเหมือนกับตัว Bitcoin ETF หรือเปล่า ก็น่าที่จะเป็นอะไรน่าลุ้นนะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นแบบนั้น เดี๋ยวก็คงจะหมดก๊อกในการเทเองของ G-Scale นะครับ อ่าทีนี้ก่อนที่จะไปข่าวอื่นๆของโลกคริปโตนะผมขอแวะมาที่ตัว Luna กันก่อนเนาะเพราะว่าวันนี้นะครับตัว Luna ก็ได้มีการอัปเกรดระบบเนาะก็ตอนนี้มีการอัปเกรดบล็อกเชนที่เวอร์ชัน สามจุดหนึ่งจุดสาม สำเร็จนะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการแก้ไขตัว Oracle Pool ด้วย แล้วก็การจ่ายภาษีด้วยนะครับ โดยภาษีหรือว่าการเผาพวกนี้นะครับ ก็จะแบ่งเป็นแบบนี้ครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ burn เนาะ แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปยัง Oracle Pool แล้วก็อีก สิบเปอร์เซ็นต์ มายังตัว pool ของชุมชนนะครับ อ่ะ ก็ถือว่าเป็นการอัปเกรดของชุมชนเนาะ แล้วก็มาในส่วนของตัว Genesis Trading โอ ที ซี Wallet นะ อันนี้ก็เป็นการเปิดการใช้งานตัว W Luna นะครับ ครั้งแรกนะ ตั้งแต่เดือนมิถุนาปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะ อันนี้ก็คือตัว wrap นะครับ ที่เป็นตัว W นะ ซึ่งพยายามนะครับที่จะช่วยให้คนที่อยู่ในส่วนของตัว wrap Luna เพราะว่าคดีกำลังจะเกิดขึ้น กำลังจะมีการตัดสินแล้วถูกไหม ถ้าเกิดพวกเขาเหล่านั้นนะไม่ย้ายเงินออก หรือว่ายื่นคำร้องไม่เหมือนกับที่ตัว TFL เขาให้ยื่นก่อนหน้านี้นะ ตอนนี้ก็หมดเขตไปแล้วนะ ซึ่งนะครับสภาพคล่องในนั้นนะมันน้อยมาก มีอยู่ประมาณสัก สองสาม หมื่นเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งมันก็ไม่พอกันแน่ๆนะครับเลยจะเปิดในส่วนของตัวนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยนะ อันนี้ก็สภาพคล่องก็ยังน้อยอยู่นะ สำหรับใครนะครับที่อยู่ตรงนั้นก็ต้องติดตามข่าวสาร แล้วก็ตอนนี้มีในส่วนของตัว Genesis Trading นะครับ ไว้ให้ swap แล้วก็ไม่น่าจะพอเหมือนกันนะ อ่า แต่ก็ไม่ใช่ในส่วนของตัว W Luna เท่านั้นนะ ยังมีการสร้าง pool ใหม่ระหว่างตัว W Luna ถึงตัว GameStop ด้วยนะครับ อันนี้ก็เพิ่งสร้างเมื่อวานนะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าสภาพคล่องจะมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าเขาก็พยายามเต็มที่นะ ที่จะเอาตัวรอดนะครับ เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยพวกเขาเหล่านั้นนะครับ ที่อยู่ในส่วนของ Luna สองจุดศูนย์ ก็ไม่เหลืออะไรเลยนะ ก็พยายามที่จะทำตรงนี้ออกมาเพื่อที่จะดึงเงินของตัวเองออกมานะ สำหรับใครที่เขายื่นเรื่องก่อนหน้านี้ก็อาจที่จะได้นะ แต่บางคนที่อาจจะไม่ได้ยื่นยื่นเรื่องก่อนหน้านี้ก็อาจที่จะไม่ได้นะครับ เพราะทันทีที่เขาบอกว่าเขาปิด ก็คือเขาปิดเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่ถอนเงินออกเงินเหล่านั้นก็จะถูกเผาไปโดยทันทีนะครับ ตามคำสั่งของศาลนะนะ และก็มาในส่วนของปัญหาของ Ethereum เกี่ยวกับ Luna Classic เนาะที่ก่อนหน้านี้นะคุณคริสอาร์มี่ไปบอกว่านะครับเขาคือเจ้าของ Luna Classic ก็เลยทำให้ Ethereum เนี่ยระงับ Luna Classic แล้วก็จะเพิกถอนออกไปด้วยนะซึ่งสิ่งนี้เองครับก็เลยทำให้ชุมชนต้อง take action ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ย Luna Classic กับ Luna สองจุดศูนย์ ไม่เกี่ยวกันนะครับ Luna สองจุดศูนย์ นั่นคือของคุณคริสอาร์มี่ ซี อี โอ ของตัว TFL นะแต่ Luna Classic ก็คืออีกต่างหากคือเป็น chain ดั้งเดิมแล้วก็เป็น pool ของชุมชนมาตั้งแต่แรกนะครับก็ได้ยื่นคำร้องไปแล้วก็ถล่มกันไปอยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ตัว Ethereum ก็ได้รายงานปัญหาเกี่ยวกับตัว Luna Classic แล้วก็ได้ออกมาประกาศใหม่เกี่ยวกับตัวโทเค็น Luna Classic นะโดยยังกำหนดให้อยู่ในส่วนของโหมดสถานะปิดเท่านั้นนะครับก็คือว่าไม่เพิกถอนออกไปนะก็คือว่านะครับไว้ก่อนรอดูสถานการณ์อะไรแบบนี้นะครับโอ้ซึ่งนะครับมันก็ปิดอยู่จนกว่า Ethereum จะมีความชัดเจนมากขึ้นถามว่าทำไมเขาต้องทำอย่างนั้นนะครับก็เนื่องมาจากการละเมิดนโยบายความปลอดภัยและก็ความเสี่ยง ด้านเครือข่ายที่มันลดลงก็คือว่าถ้าเกิดว่ากลตเขาสั่งเพิกถอนมาเนี่ยมันก็จะส่งผลกระทบต่อลูกค้านะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เกี่ยวกับ Luna Classic นะมันคือ Luna สองจุดศูนย์ แต่คุณคริสอาร์มีก็ดันไปบอกว่าเขาเป็นเจ้าของ Luna Classic มันก็เลยเป็นปัญหานั่นแหละครับอ่ะแต่ตอนนี้ตัวอิทโร่เขาก็รู้แล้วนะครับเขาก็เคลียร์แล้วตอนนี้ก็คือ stop ไปก่อนรอดูสถานการณ์คำตัดสินของศาลอะไรแบบนั้นนะรอความชัดเจนนะแล้วก็ผมขอย้อนกลับไปนะครับเมื่อวันที่สิบสี่กรกฎาคมเนาะที่คุณเควอนโดยังนะครับที่คนที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าเขาสามารถบอกให้ใครบางคนในส่วนของตัว TFL เนี่ยสามารถเผาเงินได้บอกว่าเผาร้อยล้านก็คือเผาร้อยล้านนะครับไม่งั้นเขาจะเฉนั่นนี่นู่นก็อ่ะคนคนนั้นแหละครับอ่ะทีนี้เขาบอกว่าอย่าเชื่อใจคริสอาร์มี่อันนี้ผมขอย้อนกลับไปลึกหน่อยนะว่ามากเกินไปนะเขาบอกว่าเขาจะใช้บัญชี X เพื่อชี้แจงให้ทราบถึงการล้มละลายอันนี้ก็คือเขาบอกว่าอย่าเชื่อใจคุณคริสอาร์มี่ ตอนนั้นนะครับแต่ก็เชื่อใจไม่ได้จริงนะครับอ่ะทีนี้เขาก็ยังบอกอีกว่าเขาและและทีมงานของเขาจะย้ายเงินกว่า ห้าสิบพันล้าน Luna ไปยังกระเป๋าเงินของพวกเขาอย่าลืมเผามันทิ้งทั้งหมดในที่สุดของคดีด้วยนะถามว่าทำไมนะครับผมถึงย้อนกระทู้กลับไปไกลขนาดนั้นที่เขาเคยพูดในอดีตนะครับวันนี้เขาก็บอกว่าฉันได้รีทวิตนี้ที่ฉันเคยแชร์ก่อนหน้านี้นะเพราะมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นครับมีกองทุนของ Luna Classic นะครับที่แยกออกจากกันประมาณสัก สองหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบห้า ล้าน Luna Classic ซึ่งแยกออกจากกันเป็น สิบสี่ กระเป๋าอันนี้คือดึงดูดความสนใจคือกระจายกันออกไปนะแล้วก็หลายๆกองทุนรวมๆกันนะครับอันนี้ก็มีอยู่ประมาณสัก สี่ร้อย พันล้าน Luna Classic นะที่ไม่ถูกเดิมพันนะก็คือไม่ได้อยู่ในการ staking ไม่ได้อยู่ในอะไรเลยนะแล้วก็กระเป๋าเงินเหล่านี้นะครับถูกส่งรวบรวมแล้วก็แจกจ่ายในช่วงเวลาเดียวกันจำนวนเดียวกันนะครับที่มันแบบเท่ากันแล้วก็พร้อมกันเป๊ะๆและนะครับจำนวนกระเป๋าเงินที่มันแจกออกไป สิบสี่ กระเป๋านะมันมาจากกระเป๋าเงินเพียงสองใบเท่านั้นก็คือตัวนี้ครับที่มีอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยเก้าสิบพันล้าน Luna นะครับแล้วก็มีประมาณสัก สิบสามพันล้าน Luna ในกระเป๋านะซึ่งอันนี้ก็เป็นที่สังเกตเห็นได้ว่ามันเป็นธุรกรรมที่จงใจทำนะคือจำนวนมันเท่ากันนะครับอันนี้คือเท่ากันเลยเห็นไหมเห็นตัวเลขที่มันเท่ากันไหมอ่ะอันนี้แหละครับซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าอันนี้คือของใครหรืออะไรยังไงนะบางคนเขาก็ต่างๆนานาไปบอกว่าคุณเควอนโดยังโกหกเขาคือคนหลอกลวงครับแต่พอเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นหลายๆคนก็รีทวิตตัวนั้นกลับมาเฮ้ยจริงๆแล้วมันกำลังเกิดการฉ้อโกงครั้งมโหฬารก่อนที่จะจบคดีหรือเปล่า ซึ่งชุมชนของตัว TFL เขาออกมาแก้ต่างว่าอันนี้มันเป็นของศุลกากรหรืออะไรนั่นนี่นู่นนะแต่ก็เราก็ยังไม่รู้นะว่ามันจริงหรือไม่จริงหรืออะไรยังไงแต่พอเราย้อนไปดูในส่วนของคุณเควอนโดยังเขาบอกว่านะครับถ้าเกิดว่าใครสังเกตเห็นง่ายๆหรือที่เขาเคยโพสต์ก่อนหน้านี้เมื่อย้อนกลับไปนะครับจะเห็นได้ว่ากระเป๋าเงินเนี้ยมันจะถูกแจกจ่ายให้กับพนักงานของตัว TFL นะหรือว่าตัว Terraform Lab แล้วก็ทันทีที่พวกเขากินกันจนอิ่มแล้วนะครับหลังจากนั้นคดีก็จะจบและพวกเขาก็จะสลายตัวแยกออกไปพร้อมกับเงินในกระเป๋า แล้วก็ชุมชนก็ได้บ้างในส่วนของการเผาแต่พวกเขาก็กินเรียบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จริงไม่จริงยังไงเราก็คงต้องรอศาลเฉลยก็ต้องรอเหตุการณ์ที่มันชัดเจนเนาะแต่ก็นำมาฝากกันทำว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ทีนี้ผมก็ขอย้อนกลับไปในส่วนของคำพูดของ ซี ซี นะครับที่เขาบอกว่านะครับในส่วนของปลายปีนี้นะมันจะเป็นในส่วนของตัว DeFi นะครับแล้วก็ปีหน้าเนี่ยจะเป็นในส่วนของ DeFi ที่เป็นธีมหลักๆเนาะที่เราจะรู้จักในส่วนของ เอ็น เอฟ ที ก่อนหน้านี้ Metaverse ก่อนหน้านี้ที่เป็นธีมของมันนะครับแล้วก็จะเป็น DeFi หลังจากนี้เนื่องจากว่าคนจะเริ่มรู้จักคริปโตมากขึ้นจากตัว อี ที เอฟ แล้วก็การ staking เนาะเพราะว่าปัจจุบันนี้นะครับคนจะเริ่มหันเข้ามาสนใจในส่วนของ DeFi มากขึ้นเนื่องจากว่าการฝากเงินในธนาคารเพื่อพยายามรักษาความมั่งคั่งของตัวเองเนี่ยมันอาจที่จะไม่ได้ผลอีกแล้วจากที่ผมให้ดูในส่วนของอัตราการเติบโตหรือว่าภาวะเงินเฟ้อหรือว่าหนี้ของสหรัฐที่มันเพิ่มขึ้นแบบนั้นถูกไหมครับทีนี้ก็ปกติที่เราเคยมีเงินอยู่ตอนนี้มูลค่าอาจที่จะลดน้อยลงการที่เราไปฝากไว้กับธนาคารกินดอกเบี้ยประมาณสักเต็มที่ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ไม่เพียงพอกับอัตราเงินเฟ้อที่มันเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ถูกไหมครับอ่ะประมาณนั้นแล้วทีนี้คนก็จะเริ่มหันมาดูในส่วนของคริปโตเนาะเพราะว่าคริปโตเนี่ยก็ให้ในส่วนของตัวการตอบแทนที่ดีกว่าประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอ่าแล้วแต่เหรียญแล้วแต่ในส่วนของสภาวะตลาดด้วยนะแต่ก็ราวๆนั้นนะครับโดยเฉพาะ Stable Coin เนี่ยก็ปาไป แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วอะไรแบบนี้นะครับก็จะทำให้คนนี้หันกลับมาเก็บเงินในส่วนของคริปโตหรือว่าเป็นส่วนของ DeFi แบบนั้นมาขึ้นนะครับอะไรที่ไม่ได้ใช้ก็จะอยู่ตรงนั้นแล้วอีกตัวหนึ่งที่เขากล่าวพูดถึงเลยก็คือว่า Stable Coin นะครับที่เป็น Decentralized แล้วก็มีประสิทธิภาพอย่างตัว Ustc เนาะเพราะว่าอันนี้ก็คือว่าเป็นนักแสดงระดับต้นๆเลยนะจากตัว Coin Market Cap ที่เขาได้รายงานไปผมขอยกตัวอย่างอันนี้ขึ้นมาพูดอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ Coin Market Cap เนี่ยก็เป็นของตัว Binance อยู่แล้วเพราะว่า Binance เขาซื้อไปเขาบอกว่าตัว Ustc เนี่ยจดทะเบียนใน Binance แล้วก็สัญญาถาวรของตัว Ustc จะเปิดตัวนะครับตัว Stable Coin อีกครั้งแล้วก็ค้ำประกันโดยตัว บี ที ซี ซึ่งตัว ซี ซี เขาเคยบอกแล้วว่าเราจะกลับมาอีกครั้งแล้วผมจะกลับมารีทวิตนี้ในวันที่เราเรากลับมายืนยันอีกครั้งซึ่งหลายๆคนเขาก็รู้ครับว่าคือ Luna Classic กับตัว Ustc เนาะแต่เขาก็ไม่ได้พูดชื่อแบบนั้นออกมานะครับแล้วก็มีตัวนี้ครับเราก็จะเห็นได้ว่าตัว Terra Ustc เนี่ยตอนนั้นก็ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่สามารถสร้างผลกำไรและก็ผลตอบแทนได้ดีมากๆเพราะว่าเขาสามารถจ่ายผลตอบแทนที่ระดับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ช่วงเวลาใครมามาก่อนมาหลังนะซึ่งพอเราเห็นเราก็จะเห็นได้เลยว่าตอนนั้นนะตัว Terra Ustc เนี่ยมาแรงมากๆนะครับที่สามารถไปถึง สามร้อยสามสิบสองจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่แบบโอ้โหกินตัวอื่นๆไปแบบยับยับเลยนะอ่ะแต่เราไม่พูดถึงนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ตัวนี้ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้นะ ซึ่งเราก็มาพูดถึงในส่วนของรายงานล่าสุดของ Binance นะครับ ก็ไม่ล่าสุดหรอกเมื่อประมาณสักวันที่ สิบ กว่าๆที่ผ่านมานี่เองนะครับ ก็ Binance เนี่ยก็เพิ่งเผยแพร่รายงานครึ่งปีหลังอย่างเงียบๆเนาะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่ได้เข้าไปดูในส่วนของการแจ้งเตือนของแอป Binance ในการที่จะพลาดหรือว่าไม่ได้ตามข่าวตรงนั้นนะครับ มันก็จะมีข่าวให้เราได้อ่านการอัปเดตของ Binance สรุปออกมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีการสรุปในส่วนของการลงทุนในอนาคตเอาไว้หลายๆรายการดังนี้นะครับ แต่บางคนเขาก็ไม่ได้พูดถึง แล้วก็บางเหรียญก็ไม่ได้พูดถึงเนาะ โดยการสนับสนุนของ Binance นะครับประมาณสัก ห้าสิบถึง หนึ่งร้อย เอ็กซ์ ในไตรมาสของ สาม แล้วก็ สี่ นี้นะ ก็คือครึ่งปีหลังนี่แหละครับ แล้วก็มีเอกสารอีกหลายๆหน้านะที่เรายังไม่ได้พูดถึงนะ แต่ก็เดี๋ยวเราเข้าไปอ่านรายละเอียดกันครับ ที่จริงแล้วมันมีหลายๆตัวเลยนะ แต่ผมจะพูดถึงในส่วนของตัว Ustc แล้วกันนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ถูกเอ่ยในส่วนของตัวหลักๆตรงนี้นะ แต่ก็มีให้เราอยู่ดูอยู่ในเอกสารนะครับซึ่งตรงนี้นะครับ Binance ก็ได้กล่าวถึงภาพรวมของการเติบโตของตัวคริปโตเนาะที่แข็งแกร่งมากๆจากปี สองพันยี่สิบสาม แล้วจนถึงปีนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวครึ่งปีแรกก็มีการสิ้นสุดที่ประมาณสัก สองจุดสอง ล้านดอลลาร์นะครับ คือ สองจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์นะ ที่เติบโตถึงประมาณสัก สามสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่ต้นปีก็มีกำไรล่วงหน้าอะไรแบบนี้มานะครับ แล้วก็ไตรมาสที่สองเนี่ยค่อนข้างท้าทายนะครับ เนื่องจากตลาดกำลังพลิกตัวกลับเนาะช่วงกลางๆปีถูกไหมที่มันแบบลดลง Bitcoin ไปประมาณสัก ห้าหมื่นแปดพัน อะไรแบบนี้นะครับ แต่ก็ได้มีการลดลงไปประมาณสัก สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ แล้วก็มีเหรียญที่น่าจับตาแบบหลักๆ อย่างเช่นตัว Layer หนึ่งเนาะ หรือว่าในส่วนของตัวการ halving ของ Bitcoin หรือแม้กระทั่งตัว อี ที เอฟ ที่สามารถเรียกเงินมาได้ถึงประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็มีการมาของตัว Ethereum ด้วยเนาะ แล้วก็มี chain อื่นๆที่โดดเด่นอย่างเช่นในส่วนของ Solana ที่มีมีมแบบนี้ครับ แต่เดี๋ยวเราจะไปในส่วนของตัว Ustc เนาะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดตรงๆนะครับ แต่เขาก็พูดถึงในส่วนของ DeFi ที่ ซี ซี เคยได้พูดถึงก่อนหน้านี้นะครับ ที่มันจะมาเป็นตัวเก่งตัวเต็งในส่วนของรอบถัดไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Stablecoin เนาะ ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงสำคัญนะ แล้วก็ขาดอีกประมาณสัก สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากจุดสูงสุดตลอดกาลเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสอง ก่อนที่ตัว Terra Ustc จะล่มสลายในวันที่ สามสิบ มิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย มันก็กำลังจะกลับเกือบขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดว่าตัว Stablecoin ต่างๆที่มันเคยระหองระแหงหรือว่า มันเคยล้มลงไปนะครับ มันสามารถกลับขึ้นมาได้นะครับ มันก็สามารถเรียกมูลค่า Stablecoin ได้อยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งร้อยหกสิบพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถือว่าเป็นระดับสูงสุดในรอบ สอง ปี แม้ว่าตอนนั้นนะครับ จะมีตัว Stablecoin อื่นๆ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อย่างเช่นตัว USDT ตัว USDC ตัว Circle ตัว USDE หรือว่าตัว Ethena อะไรพวกนี้มากินส่วนแบ่งการตลาดของไปนะครับ แต่ว่าตัว Ustc เนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าจับตานะ ถ้าเกิดว่าเขาสามารถเรียกมูลค่ากลับมาได้ มันจะเป็นตัว DeFi ตัวหนึ่งเลยที่จะมาเปลี่ยนเกมอะไรพวกนี้นะ แต่สิ่งที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงที่ไตรมาสที่ สี่ ที่ ซี ซี เคยพูดถึงในส่วนของ DeFi ไตรมาสที่ สี่ ที่พูดถึงในส่วนของการจบคดีของตัว TFL ไตรมาสที่ สี่ ที่เราพูดถึงการเผามูลค่าหลักล้านล้าน Luna Classic และก็ Ustc นะครับ ไตรมาสที่ สี่ ที่ ซี ซี จะออกมาแล้วก็พ้นคดีแล้วก็พ้นผิดจากข้อกล่าวหาต่างๆนะครับ แล้วก็ไตรมาสที่ สี่ ที่ตัวของศาลสั่งฝั่งอเมริกานะครับ สั่งไม่พิจารณาของตัว บี ยู เอส ดี นะก็ตอนนี้ก็คือพ้นผิดแล้วก็ไม่ได้เรียกร้องแล้วก็ไม่ได้แบบกล่าวโทษอะไรในส่วนของตัว ซี ซี นะครับ แล้วก็ไตรมาสที่ สี่ นะครับที่อนุญาตให้ตัว Binance นะครับสามารถใช้ตัวเงินทุนไปลงทุนในส่วนของอเมริกาได้แล้วนะอ่าแล้วก็ไตรมาสที่ สี่ ครับที่จะมีการเลือกตั้งในส่วนของสหรัฐอเมริกาเนาะถ้าเกิดว่าโดนัลด์ทรัมป์ได้เป็น ก็จะเป็นไตรมาสที่ สี่ ที่เริ่มต้นในส่วนของยุคกระทิง แล้วก็การเก็บตัว Bitcoin เข้าไปเป็นทุนสำรองของอเมริกา ถ้าเกิดว่าโดนัลด์ทรัมป์ก็ทำแบบนั้นจริงๆนะอ่ะอันนี้ก็คือว่าเป็นอะไรที่นำมาฝากกันนะครับ ก็ต้องบอกเลยครับว่าไตรมาสที่ สี่ นี้มีแต่อะไรที่น่าลุ้นน่าติดตามนะ เพราะว่ามันมีแต่เรื่องสำคัญสำคัญเกิดขึ้นเนอกในช่วงของครึ่งปีหลังครับ แต่ว่าราคา Bitcoin จะไปถึงขนาดไหน มูลค่าของคริปโตจะขยายได้มากเท่าไหร่ ราคาของ Luna Classic จะไปถึงตรงไหน แล้วก็ ซี ซี จะมีแผนอะไรเกี่ยวกับตัว Terra ทั้ง Luna Classic แล้วก็ตัว Ustc หรือเปล่า การ repeg จะสามารถเกิดขึ้นได้จริงๆไหมเราก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะครับอ่าโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ